สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันนะในคลิปแบบ random นะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่าปีใหม่นี้นะคะ คุณจะได้ไปเคาท์ดาวน์กับเขาไหมนะจ๊ะ เออ เราจะลองมาเช็คกันนะ เออไปกับเขาไหมในที่นี้นะคะ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปกันแค่สองคนสองต่อสองอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแต่มีเขาไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้นะได้หมดนะขอแค่ได้ไปกับเขานี่แหละเออจะมีโอกาสได้ไปไหมมา ถ้าพร้อมแล้วเรามาเช็คกันนะจ๊ะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หรือรับชม random นี้อยู่ในเรื่องราวอาจเป็นของคุณก็ได้นะคะ มา ไปดูกันเลย ถ้าเรื่องราวออกมาโดนใจนะจ๊ะก็น้อมรับคำทำนายนะ ถ้าออกมาไม่โดนใจก็ปล่อยผ่านไปค่ะ อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสนะจ๊ะ เป็นการดูแบบโดยรวม ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาส่วนตัวได้เลยนะ ป่าไปดูกันสั้นๆนะจ๊ะ คุณจะได้ไปเคาท์ดาวน์กับเขาไหม อ่าใบแรกนะคะสิบไม้ คุณจะได้ไปเคาท์ดาวน์กับเขาไหม อืม จะได้ไปเคาท์ดาวน์กับเขาไหม อืม มีความรู้สึกว่าได้ไป อืม เอ่อ แต่มันเป็นไพ่ครอบครัวอะไรแบบเนี้ยนะ เออ แม่แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า คุณอยากไปกับเขาใช่ป่ะแต่คุณชวนเขาแล้วทีนี้เขาบอกว่าพอดีต้องอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะแบบอ่ะไม่เป็นไรงั้นฉันไปบ้านเธอก็ได้หรืออีกหรืออีกกรณีหนึ่งคือเขาชวนชวนคุณมาบ้านอย่างเงี้ยอาจจะเหมือนก็ไม่คือคืออย่างที่บอกไปเนอะว่ามันมันได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะไปโดยไปกับเขาแค่สองคนหรือไปไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยได้หมด คือเขาอาจจะมีการชวนคุณเออไปไปฉลองปีใหม่ที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันก็แบบว่าเออเนี่ยมาฉลองปีใหม่ที่บ้านฉันสีที่บ้านฉันนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ฉันทำอาหารให้ทำ มีขนมมีอะไรเลี้ยงแล้วก็เคาท์ดาวน์ไปพร้อมๆกันเลยอะไรแบบนี้นะคะนะเออเพราะฉะนั้นแม่หมอว่ามีโอกาสค่ะที่คุณนะคะจะได้อยู่เคาท์ดาวน์กับเขานั่นเองนะคะแต่อาจจะเป็นอารมณ์เป็น feel แบบบ้านนะเออเป็น feel แบบอยู่ที่บ้านเขาอาจจะชวนคุณไปบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไปเคาท์ดาวน์ที่ที่ห้างหรืออะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออ่าเพราะฉะนั้นนะคะคำตอบของคุณนะคะคือ คุณนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เคาท์ดาวน์กับเขานั่นเองจ้ามันมันอาจจะมีเหตุปัจจัยหรือมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่ทำให้เขาไม่สามารถไปที่อื่นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอออาจจะแบบติดงานที่แบบว่าต้องเคลียร์เคลียร์ให้เสร็จวันนั้นเคลียร์ที่บ้านอะไรแบบนี้เป็นต้นเออแต่มันเป็น feel แบบอารมณ์แบบอยู่บ้านนะแล้วเขาก็ชวนคุณไปที่บ้านเขาอะไรแบบนี้ค่ะเอออ่ะนะ โอเคใครอยากให้คลิปนี้เป็นของเราก็น้อมรับคำทำนายไปนะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาได้นะคะอย่างที่บอกนะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะก็ไว้มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จากใครอยากถามอะไรนะหรืออยากจะเช็คให้แน่ใจว่าเรื่องจริงของเราเป็นยังไงนะคะก็ทักมาได้เลยนะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย